เพราะฉะนั้นถ้าจิตเราหมายรู้ไตรลักษณ์โดยไม่เจตนาได้ก็ไม่ต้องไปช่วยมันหมาย เป็นการสร้างภาระให้จิตมากขึ้นไปอีก อย่างถ้าเรานั่งพัดอย่างสมมติเราพัดอย่างนี้นะ แล้วอยู่ๆปุ๊บเนี่ย มันรู้สึกเลยเนี่ยมันไม่ใช่เราอ่ะ อย่างเนี้ยสัญญามันหมายรู้ถูกนะปัญญามันเกิดเลย ตัวนี้ไม่ใช่เรานะปัญญาเป็นตัวตัด ตัดอะไร ตัดความเห็นผิดตัดความคิดผิดตัดความยึดถือผิดผิดนะยึดถือเมื่อไหร่ก็ผิดนั่นแหละ เนี่ยหน้าที่ของปัญญาเป็นตัวตัด ตัวสติเป็นตัวจับว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ร่างกายเป็นยังไง ความรู้สึกนึกคิดเป็นยังไงเนี่ยเป็นตัวจับว่ามีอะไรเกิดขึ้น ในร่างกายในจิตใจ นี่พอสติจับแล้วบางคนจับแล้วอยู่เฉยๆนะ ไม่เกิดปัญญา อย่างเรามีสติจับ เห็นร่างกายหายใจแล้วก็ไม่คิดเรื่องอื่นเลยนะจ้องอยู่ที่ร่างกายหายใจ ปัญญาไม่เกิดสงบเฉยๆนะ สงบอยู่เฉยๆได้สมถะได้พักผ่อน แต่ถ้าสัญญามันเข้าไปหมายนะอย่างเราหายใจอยู่เนี่ย มันหมายรู้ลงไปนะ ร่างกายที่หายใจเข้าไม่เที่ยงร่างกายหายใจออกไม่เที่ยง หายใจเข้าก็เพื่อหนีทุกข์ หายใจออกก็เพื่อหนีทุกข์นะ กินอาหารก็เพื่อหนีทุกข์ขับถ่ายก็เพื่อหนีทุกข์นะ ก็ดูอย่างนี้ถ้ามันไปหมายรู้ได้เองนะดีที่สุดอะ ถ้ามันไม่หมายรู้มันไปรู้มีสติเฉยอยู่ เราต้องช่วยมัน พิจารณาลงไป แต่ถ้ามันสามารถหมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์ โดยไม่เจตนาได้อันนั้นดีนะดีที่สุดเลย เรานั่งอยู่นะเราเห็นตัวที่นั่งอยู่นะเป็นแค่รูป รูปมันนั่งไม่ใช่เรานั่งนะ แต่ถ้าหมายรู้ผิดมันในตัวที่นั่งอยู่เนี่ยคือเรานั่ง เวลาหายใจเข้าหายใจออกนะถ้าหมายรู้ผิดมันก็เป็นเราหายใจ ถ้าหมายรู้ถูกก็เห็นแค่รูปมันหายใจ ไม่ใช่เรา นะ งั้นตรงที่ อาศัยการหมายรู้ถูกนะ ต่อไปปัญญามันก็ล้างความเห็นผิดได้ พอหมายรู้ถูกบ่อยๆนะ เวลาคิดมันก็คิดถูก แล้วก็มันก็เกิดความเห็นถูกขึ้นมา หมายรู้ผิดเวลาคิดถึงร่างกายมันก็เป็นเรานะเรานั่ง แล้วก็เกิดความเห็นผิดว่าเรามีอยู่จริงๆ เพราะฉะนั้นอาศัยสตินะรู้สึกถึงความมีอยู่ของร่างกาย อาศัยสัญญา มองร่างกายในมุม ของไตรลักษณ์มุมใดมุมหนึ่งก็ได้ นะ รู้ไปเรื่อยๆนะ ถึงจุดหนึ่งปัญญาคือความเข้าใจ ปัญญาเป็นตัวความรู้ถูกความเข้าใจถูกก็จะเกิด เมื่อปัญญาเกิดเนี่ยมันก็จะล้าง ความเห็นผิด หมายรู้ผิดคิดผิด ก็เลยเกิดความยึดถือนะ พอหมายรู้ถูกเวลาคิดถึงร่างกายมันไม่ใช่เราแล้ว มันแค่วัตถุ มันก็ไม่ยึดถือนะ เนี่ยกระบวนการ ทำงานนะ อาศัยสติอาศัยสัญญานะ พัฒนาจนเกิดปัญญาขึ้นมา ปัญญาไม่ใช่เรื่องคิดเอา ถ้าคิดเอานะเป็นจินตามยปัญญายังเจืออยู่กับการคิด แต่ปัญญาที่ล้างกิเลสได้จริง มันเป็นวิปัสสนาปัญญา วิปัสสนามาจากคำว่าวิกับปัสสนะปัสสนะคือการเห็น วิว่าเห็นแจ้งเห็นจริงเห็นถูกต้องคือเห็นไตรลักษณ์นั่นเอง เห็นว่าไม่ใช่ตัวใช่ตน นะ งั้นอาศัยสตินะระลึกรู้รูปนะ หรือระลึกรู้เวทนาระลึกรู้สังขารระลึกรู้จิตก็ได้นะแบบเดียวกันนัยยะอย่างเดียวกัน นี่หลวงพ่อยกตัวอย่างร่างกายก่อน ในความเป็นจริงแล้วจะเริ่มจากการดูกายก็ได้เวทนาหรือดูจิตหรือ เจริญธรรมานุปัสสนาก็ได้แล้วแต่ความถนัด สติระลึกรู้กายสัญญาหมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์ของกายปัญญาก็เกิด สติระลึกรู้เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์สัญญาหมายรู้ นะอย่างถูกต้อง นะ ปัญญาก็เกิดก็วางพอปัญญาเกิดนะมันจะละมันจะวางมันเป็นตัวตัดนะ ปล่อยวาง มันวางของมันเองนะ ไม่มีใครสั่งปัญญาให้เกิดได้หรอก อาศัยการเจริญสติแล้วก็หมายรู้ให้ถูกไปเรื่อยๆนั่งอยู่ อย่าไปคิดว่าเรานั่งนะ พยายามรู้สึกไปถ้ามันมองไม่เห็นด้วยตัวเอง พยายามรู้สึกว่ารูปมันนั่งร่างกายมันนั่ง ดูอย่างนี้เรื่อยๆต่อไปไม่ได้เจตนา เวลาร่างกายเคลื่อนไหวไม่เห็นรูปมันเคลื่อนไหว ไม่ใช่เราเคลื่อนไหว เนี่ยพอมีความหมายรู้ถูกเกิดความคิดถูก ต่อไปก็เกิดความเห็นถูก ตัวความเห็นถูกนะตัวปัญญา ถ้าหมายรู้ให้ถูกก็ ความเห็นถูกหรือตัวปัญญามันก็จะเกิด นี่นักปฏิบัติบางคนนะรังเกียจสัญญา บอกสัญญาเนี่ยไม่ดี เป็นศัตรูของปัญญา สัญญา จำเป็นนะ และในความเป็นจริง สัญญาเกิดร่วมกับจิตทุกดวง ไม่มีหรอก จิตที่ไม่มีสัญญา เพียงแต่เป็นสัญญาที่ถูกหรือสัญญาที่ผิดเท่านั้นเอง องค์ธรรมบางอย่างนะเกิดร่วมกับจิตทุกดวง อย่างเวทนาเนี่ย ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆอะไรเนี่ย เกิดร่วมกับจิตทุกดวง จิตพระอรหันต์ก็มีสัญญามีเวทนา มีโสมนัสเวทนามีความสุขกับอุเบกขาเวทนา ถ้าจิตของคนทั่วไปที่ไม่ใช่พระอรหันต์ก็จะมีสามอย่างเวทนา มีโสมนัสมีความสุขนะ มีโทมนัสมีความทุกข์แล้วก็มีอุเบกขาไม่สุขไม่ทุกข์ เนี่ยเวทนาก็เกิดร่วมกับจิตทุกดวงสัญญาก็เกิดร่วมกับจิตทุกดวง เพียงแต่สัญญาของคนทั่วๆไปที่ไม่ได้ฟังธรรมะ มันเป็นสัญญาที่วิปลาสนะ สัญญาของคนที่ได้ยินได้ฟังธรรมะแล้วเป็นสัญญาที่ถูกต้อง ก็เห็นไตรลักษณ์หมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์เนี่ยอย่างนี้เป็นสัญญาที่วิเศษ งั้นอย่าไปเกลียดสัญญาสัญญานั้นเกิดร่วมกับจิตทุกดวงอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันจะหมายรู้ผิดหรือมันจะหมายรู้ถูกเท่านั้นเอง นี่ส่วนใหญ่ถ้าไม่เคยภาวนานะไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมะเวลาดูร่างกาย มันจะหมายรู้ว่านี่คือตัวเรา เนี่ยร่างกายมันนั่งร่างกายมันคันร่างกายมันอย่างนั้นอย่างนี้ หรือจิตใจมันสุขจิตใจมันทุกข์ใครสุขเราสุขใครทุกข์เราทุกข์ ใครโลภเราโลภใครโกรธเราโกรธใครหลงเราหลง ถ้าหมายรู้ถูกก็จะเห็นนะ ร่างกายมันก็ไม่ใช่เรา สุขทุกข์มันก็ไม่ใช่เราดีชั่วมันก็ไม่ใช่เรานะ จิตใจก็ไม่ใช่เราไม่มีเรา รูปไม่ใช่เรานะเวทนาสัญญาสังขารไม่ใช่เราจิตก็คือตัววิญญาณก็ไม่ใช่เราไม่มีเรา อันนั้นเป็นปัญญานะ แล้วเป็นปัญญา ถ้ากำลังของ ศีลสมาธิปัญญาของเราแก่กล้านะ ตัวนั้นจะเกิดเป็นโลกุตระปัญญาขึ้นมา ก็จะล้างกิเลส ล้างสังโยชน์ ออกจากใจได้เด็ดขาด งั้นอย่าไปรังเกียจสัญญาแต่หัดหมายรู้ หัดหมายรู้ให้ถูก เวลาสมมติเราเห็นแฟนเราเดินมา คนทั่วไปหมายรู้ผิดบอกอุ้ยแฟนเรามาแล้ว ถ้าหมายรู้ถูกก็เห็นมันเป็นแค่ปรากฏการณ์ มีรูปที่เคลื่อนไหวมา เป็นวัตถุ เคลื่อนที่มาอะไรเงี้ย แต่นี้ต้องภาวนาละเอียดแล้วนะ เอาแค่ ดูตัวเองก่อน ไปดูคนอื่นมันดูลำบาก ดูลงที่ตัวเอง ตัวอะไรนั่งอยู่ ลองถามใจ ตัวเองตัวอะไรที่มันนั่งอยู่ตอนนี้ เรานั่ง หรือร่างกายมันนั่ง ให้เวลานิดหนึ่ง ในการถามใจตัวเองว่าตัวอะไรที่นั่งอยู่ตรงนี้